สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดประเด็น Lakers comeback จาก Sun 22 แต้มนะครับอ่ะ เชิญครับพี่เป้
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ ส่วนหนึ่งอะแหละก็เหมือนที่คุย Discord มันก็เป็นเรื่องของการ shooting การยิงที่มันแบบ
อืม
regress เข้าสู่แบบ ค่าปกติอะไรเงี้ย มันอาจจะแม่นเกินไปนิดนึงแต่ว่าในแง่ของ
อืม
game plan มันก็มีเปลี่ยนนะเอาหลักๆเลยในเรื่องของ เกมรับ เนาะเกมรับก็ เลเกอร์วันนี้ก็มาในแบบ การที่ให้พวก big man อ่ะยืนสูงสักนิดนึงเนาะ ยืนใกล้ๆสกรีนหรือว่า เลเวลหรือ อะไรเงี้ยจะยืนใกล้ๆตัวสกรีนอะไรเงี้ย อันนี้คือ concept ของวันนี้เนาะสำหรับเลเกอร์ในการมาในช่วงแรกในเกมรับนี่แหละมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็แต่ว่าปัญหา ของเลเกอร์คือวันนี้มันปล่อยให้ผู้เล่น ในช่วงแรกอ่ะมันปล่อยให้ ball handler ของซันอ่ะได้ drive ง่ายไปหน่อย คือมันก็ ไม่รู้ว่าเชิงปล่อยหรือเปล่านะแต่ว่าหมายถึงว่า อย่างลูกเนี้ยมันจริงๆมันก็เหมือนมีความเป็น high drop อยู่อ่ะมันก็ไม่ได้ยืน ถึงเลเวลของตัวสกรีนขนาดนั้นเนาะ
อือหือ
มันก็ปล่อยฮะมันก็อย่างลูกเนี้ย AD ก็เหมือนกับว่าไม่ได้แบบ พยายาม stun บุ๊กเกอร์ในการ drive เท่าไหร่ มันก็ยังเปิดทางให้บุ๊กเกอร์ drive เข้าไปเนาะแล้วมันก็จะมีการ rotate กันที่หลังเนาะนี้แม็กคิตตี้ก็ rotate มา แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะต้อง rotate ซึ่ง อะไรพวกนี้มันก็คือว่า พอซัน ได้สามารถ drive เข้าไปในพื้นที่ที่มันเป็นใต้แป้นได้แล้วเนาะแล้ว defense ของเลเกอร์มันต้อง rotate เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ lead มันก็จะนำไปสู่ลูกพวก open three ซึ่งเห็นได้เยอะมากในช่วงแรกเนาะ ก็คือ อันนี้ลูกนี้ไม่ลงนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลง
ลูก tough shot ก็ลง
ลูก tough shot ก็ลงเนี่ยเห็นไหมก็พอบุ๊กเกอร์ drive เข้าไปสุดท้ายมันก็ต้อง rotate กัน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละคือ ช่วงแรกที่เลเกอร์มันมาประมาณนี้เนาะหรือว่าอย่าง minute ของเฮเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะมันก็อาจจะ มันก็ยัง มันก็ยังเหมือนกับว่าสามารถ drive เข้ามาได้ เนาะแล้วก็มีการ pre rotate หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างเลบอนอย่างลูกเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องพึ่งการ rotate ทาง perimeter defense ด้วย ซึ่งมันก็ ทำไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันก็จะ นำไปสู่ลูก open three ทั้งหลายซึ่ง ก็ถือว่าซัน ยิงแม่น ปกติแหละแต่ผมว่า shot quality หลายๆลูกก็ไม่ได้น่าเกลียดก็ถือว่าดี เกมรับเนี่ยมันถูก ผมว่าเรียกว่าปรับมาแล้วกันไม่รู้ว่าปรับหรือเปล่าแต่ว่า ผมว่า ก็อย่าง AD เนี่ยก็จะทำในแง่ของการ คือถ้าดูเทียบกับลูกแรกๆอ่ะ AD จะมีการ stun ไม่ให้ผู้เล่นซันอ่ะ ไม่ให้พวก ball handler อะไรเงี้ยได้ drive มากขึ้น แล้วตัวเองถึงได้แบบ กลับไปที่ match up อะไรแบบนี้มันก็ทำให้เลเกอร์ถือว่าอาจจะต้อง rotate น้อยลงเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมว่า ตั้งแต่ช่วงท้าย quarter 2อันเนี้ยเลเกอร์ทำมาได้ดีขึ้น
มันมีสวิชด้วยบ้างบางจังหวะป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะแค่ stun ถูกไหมมันจะแบบ คือถ้าจำมันจะมีความคล้ายๆกับเกมที่แล้ว ก็คือ stun แอนไม่ให้ร้าย ก่อน
อืม
แล้วก็ ตัวเองก็จะถอยลงไปที่ match up คือมันจะมีบางจังหวะ ถ้ามันเป็น kevin durant เล่น แล้วมันเป็นเลบอนเงี้ยมันอาจจะ fight screen มาได้ไม่ค่อยดีมาติดสกรีนอะไร AD ก็จะสวิตช์
อืม
มันก็จะมีสวิตช์ด้วยหรือว่า แต่ว่าอันนี้คือ key หลักๆในการป้องกันซัน drive แล้วก็ พอไม่ได้ drive เนี่ย มันก็ต้อง reset ถูกไหมแล้วผมว่าการ rotate ของเลเกอร์มันก็อาจจะง่ายขึ้น อันนี้คือผมว่าคือส่วนหนึ่งที่ทำได้ดีในช่วง ท้าย quarter 2เนาะ คือเริ่มปรับมาแล้ว แล้วก็มันก็ผมว่ามันมีหลายๆ coverage ให้เราได้เห็นใน quarter 3อย่างเช่น ice coverage อะไรเงี้ยก็คืออย่างเช่น minute ของแจ็คสันเฮเนี่ยแทนที่ เขาจะ เหมือนกับว่า hedging แบบลูกแรกที่เอาให้ดูเนาะ
อืม
มันก็อาจจะสามารถทำเป็น eye coverage ได้อย่าง play เนี้ยก็คือ force ให้อีกฝั่งนึงอะ force ให้เปิดฝั่งเนี้ย ให้ซันได้เข้ามาแล้วว่าและการที่ backline เป็น AD เนี่ยมันก็ค่อนข้างเชื่อใจได้ ตัว rotate มันเป็น AD อะ
มันเป็น big
อะไรเงี้ยเห็นไหมก็จะมีตัว rotate เข้ามากัน big เนาะเพราะว่า2ตัวเนี้ยมันจะไปเหมือนกับ two on ball ที่ ball handler คล้ายๆกับที่ผมทำคลิปเรื่อง Clipper ไป อะไรเงี้ย ก็ คอนเซ็ปต์มันก็จะประมาณนี้ใน line up ของเฮมก็มีการสวิตช์ด้วย เนาะเพราะว่ามันจะมี line up ที่เฮลงคู่กับ AD อะไรเงี้ยมันก็สามารถ เรียกได้ว่าสวิตช์ได้แหละเพราะว่า backline มันยังมี เดวิดอยู่
AD อยู่
ผมว่ามันมีหลายๆ coverage อะนะในช่วงครึ่งหลัง เนี่ยเห็นไหมก็ยังมี backline
คือ เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดอะครึ่งหลังตอนแรกอะ
ค่อนข้าง
<coughs> เหมือนเฮจะไม่ได้สวิชแต่อันนั้น อาจจะเป็นเพราะว่า เฮมันอยู่คนเดียวปะ
ถ้าเฮอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้สวิตช์
อืม นั่นแหละแต่พอมี AD อ่ะก็เลยสบายขึ้นผมว่านะแบบ comfortable ที่จะสวิชมากขึ้นอ่ะ อืม
มันก็ จะประมาณนี้นะผมว่า ถ้าคอนเซปต์หลักๆเลยในเกมรับอ่ะมันอาจจะ ครบทุกอย่างนะ ผมว่าปีนี้ผมจะพยายามย่อยให้เยอะขึ้นแล้วกัน ก็คิดว่ามันจะเข้าใจง่ายขึ้นคอนเซปต์ก็คือมาตอนแรกคือเรื่องของการ
อืม อือฮึ
เลเวลเนาะยืนประมาณตัวสกีนี่แหละหรือว่าต่ำกว่านิดนึงหรือว่า high drop แต่มันไม่ work เพราะว่ามันไม่ได้พยายาม
สตันตัว drive
stun วิ่ง stun ตัวได้อะ สำหรับเลเกอร์นะมันซันนะเวลาเล่น pick and roll อะเขาก็สามารถ drive เข้ามาได้ แล้วมันก็บังคับให้ defense ของเลเกอร์มันต้องวิ่งอ่ะ พอวิ่งก็เกิด open เกิดลูกว่างเกิดอะไรขึ้น เนาะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็น stun ได้แล้วอะพอเปลี่ยนมา คือมันก็ไม่ได้เชิงเปลี่ยนอะพูมันก็เปลี่ยนแหละแต่ว่าผมว่ามันต้องชม AD ด้วยเพราะว่ามัน มีคนทำอย่างนี้ได้ไม่เยอะ
ใช่ใช่
ในการที่จะ contain guard เนาะแล้วก็คืน match up ได้อะไรเงี้ย พอมันทำได้การ rotate ของ defense มันก็ง่ายขึ้น
อืม
ผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่ อาจทำให้ Lakers กลับมาได้
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือซันใช้ small ball
อืม
ในช่วง ครึ่งหลังด้วยใช่ไหมที่ใช้
อืม
KD เป็น 5ผมก็ค่อนข้างชอบกับการให้
อืม อืม
AD อ่ะไปเป็น match up กับ Durant นะ คือก็มีหลายๆจังหวะที่ทำได้ดีถึงแม้ว่าจะต้องมีตัวซ้อนอยู่ประมาณนึงแหละนะแต่ว่าผมก็โอเค
อืม
that's good อยู่ that's good อยู่ อืม
ก็ถ้าได้ใครได้กลับไปดูก็จะเห็นว่าแบบ หลังจาก Lakers ทำการแบบ stunning ตัวถือบอลได้ดีแล้วเนี่ย มัน
เกมแม่งเปลี่ยนอ่ะ
ผมว่า ผมว่าซันน่ะเปลี่ยนไปเล่นในการ hunting match up เยอะขึ้น
ถูก
เยอะ
ถูก
กว่าการเล่นกับเซนเตอร์แล้วมันทำให้ เนอร์คิดอะแทบไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าสมมุติซัน hunting match up อะ AD มันก็จะได้อยู่ใต้แป้นมันก็จะได้ roam ที่ใต้แป้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้พวก shot profile พวก การยิงของซันนะมันอาจจะไม่ถึงใต้แป้นซะทีเดียว
อืม ใช่ใช่ใช่คือผมว่าชัดสุดอะคือ
อะไรแบบ
ช่วงเริ่ม Q3
ช่วง Q3 ซันจะกลับไปเล่นพวก hunting เยอะ
ใช่แบบลากการ์ดสกรีนหรือว่าเอาตัวแบบ
เพราะ ว่า
D-Lo เข้ามา in action หรืออะไรพวกเนี้ยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ ประมาณนี้ถ้าสิ่งที่ทำให้ Lakers กลับมาได้พูดเกมรุกต่อนิดนึง เดี๋ยวพูดเกมรับเดี๋ยวผมพูดตั้งแต่
ได้
คือเริ่มเกมมาเนี่ย
เอาตั้งแต่แรกก่อนเลย
เริ่มเกมมาเนี่ยผมว่าวันนี้
อืมๆๆๆ
Lakers ก็ยัง มีการ run แผนเนาะการแบบ run action มี play call ที่โอเคนะในช่วง quarter แรก มันก็ยังมีหลายๆ play ที่ผมว่ามันก็น่าสนใจอย่างเช่นอันนี้เป็น ผมเข้าใจว่าอันนี้คือ blind pick นะ แต่ว่าก็
เฮ้ยผมชอบมากผมชอบมากเพลงเนี้ย
อันนี้ก็เอามาให้ดูว่า Lakers ผมว่ามันก็ run แผนเยอะจริงๆมันก็มีหลายๆ action แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตัด
ใช่ๆ
อันนี้เป็นผมเข้าใจว่าเรียกว่า blind pick แต่ว่า ผมว่าคอมเมนต์ที่ผมยังก็มีตั้งแต่ pre-season ก็คือ เรื่องของการที่ no help
อืม
feature ในการเล่นโพส
อืม
คนก็ยังไม่ได้ขยับอะไรกันเท่าไหร่ ก็ยังมีให้เห็นซึ่งมันเป็นช่วงแรกๆเนาะ แต่ว่ามันก็มีหลายๆ play อย่างเช่น เอาเป็นว่ามันก็ run เยอะแผนนะแต่ว่าการ execute บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเนาะ อย่างเช่น play นี้ก็เป็นชิคาโก แล้วก็เป็นชิคาโกแล้วก็ตามด้วย stack
ใช่ไอ play นี้ลีฟมันจะจ่าย cut หลังใช่ไหม
ใช่ play เนี้ยจริงๆมันคือการ execute มันอาจจะควรจะจ่ายมาที่ open three หรือเปล่า มันก็
อืม
เป็น มันก็ คือมัน run แผนแหละไอ run แต่ว่าวันนี้ผมว่ามันยัง execute มันยังเล่นออกมาได้ไม่ดีมันมี turnover เยอะ มันมีการ miss play มันมีการที่ คุณไม่ move เวลา ISO หรือเวลาโพสอ่ะผู้เล่นคนอื่นค่อนข้างยืนดูบอลเยอะโดยเฉพาะใน
อืม
ช่วงแรก นี่เป็น elbow rip หรือรวมถึงอะไรแบบนี้นะก็คือการแบบพลาดลูกที่มัน ง่ายอ่ะ ก็ผมคิดว่าลูกมันง่ายสำหรับเจมลูกอะไรแบบนี้ รวมถึงการ ก็ยังเหมือนจริงๆผมว่าคอมเมนต์นี้ก็ยังคล้ายๆกับตอน pre-season นะไอ้อันนี้เป็น step up pick and roll ก็ยังไม่ค่อยมีความหมายถ้าคุณ run กับพวก drop coverage เพราะอย่างเงี้ยใช่ไหม มันเป็น step up ถูกไหม วิ่งมาจากตรงนี้แล้วก็ ทำสกรีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ค่อยมีความหมายเพราะว่าฝั่งมัน drop อะถ้าดูจริงๆดูจาก play นี้ก็ได้ว่ามันยังไม่ได้ open อะไรเท่าไหร่มันจริงๆมันก็เหมือนเลบอน reject อะ เฉยๆอะ สำหรับ play เนี้ย มันยังมีความเรื่องฟิตของ coverage ที่อยู่ถูกหยิบนำมาใช้ได้แบบไม่ได้ 100% หรืออะไรสักอย่าง นี่พูดถึง ดาวตันเน็ตด้วยก็ผมว่าเนี่ย การมีเขาเนี่ยผมว่ามันทำให้ run พวก play อะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย ง่ายการ beat drop ด้วยการที่ไม่ได้เป็นการ
ใช่
pull up three pull up 3อ่ะ
ไม่ต้องใช้ ball handler อะ
ผมว่ามันน่าสนใจแต่ว่า
เดี๋ยวผมเปิดแป๊บ
ผมเรียกว่า stagger leap ละกันหรือว่า stagger Finland ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
อือหือ
เรียกกันแบบนี้
เออก็เหมือนฟินแลนด์ป่ะ คือง่ายๆคอนเซปต์มันทำมาเพื่อให้ ดาวตันอะ
เป็นเพื่อ beat drop
ได้ off ball และ beat drop อืม
ใช่ ประเด็นมันคือแค่นี้แหละ ก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าผมชอบดาวตันเพราะว่า มันทำให้เราต้อง beat drop ด้วย ball handler ในการ pull up อะไรเงี้ย
อืม
มันมี concept อื่นที่สามารถนำมาใช้ เนาะแล้วก็บาง play ก็ยังเป็น ก็อันนี้ก็ wedge screen เนาะแล้วก็ no help เหมือนกันตอนโพส ซึ่งก็
ใช่
ยังเป็นคอมเมนต์ที่ผมว่าผมก็ยังคิดว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ผม เหมือน pre-season อะ ซึ่งคือลูกนี้มันอาจจะง่ายขึ้นถ้าลุย cut เข้าไปในนี้ เนาะเดี๋ยวจริงๆตอนท้ายมันก็จะเห็นนะถ้าลุย cut เข้ามาอย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็อาจจะต้องมาตามลุยอะไรเงี้ย X แล้วก็ AD จะเปิดพื้นที่ฝั่งนี้ให้เล่น อะไรประมาณนี้ผมว่าก็เลเกอร์ทำได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ run action เยอะจริงแต่ว่า บาง action ก็ execute ไม่ดีแล้วก็ในแง่ของการที่จะโพสอะ เล่นโพสอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมี help เข้ามาช่วย ไม่ค่อยมี concept ในการแบบ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาซ้อน คุณจะทำไงต่ออะไรเงี้ยก็ผมว่ายังไม่ได้เห็น เยอะเท่าไหร่เนาะอันเนี้ยก็ แต่ว่าเลเกอร์มันอยู่ได้เพราะลีฟ pick and roll กับ AD ใช่
Pick and roll <laughs>
ใน
อยู่ได้เพราะ Booker เลยนะวันเนี้ย คุณอยู่ได้เพราะ Booker เลย
เนี่ยลีฟกับ AD แม่งโหดมาก
แต่ว่าเอ๊ะแต่ผมชอบ Reaves ผมว่า Reaves มันเล่น
วันเนี้ย
Pick and Roll ดีขึ้นไหม
มันก็เก่งอยู่แล้วนะมันก็ระดับ top ของลีกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเห็นมีใคร ทำ stat มาปะ
แต่แบบ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังวะ แบบมันดูดีอะหรือผมแค่อาจจะไม่เคยตั้งใจดู Reaves ขนาดนั้นว่ามันเป็นแบบ ball handler ที่เล่น Pick and Roll โอเค ชี้ 1.05 เลยเหรอ เฮ้ย possession ก็ประมาณ 5 ไม่แย่นะเว้ยพี่ ดูดีอยู่นะ
ใช่ลีฟเป็นคนที่เล่น pick and roll เก่ง เก่งเลยเก่งใช้ได้
เออ
แล้วก็มี
เออ แล้วโหวันนี้
ว่ามี
ดีเลย
tool ในการ beat drop คือมัน ก็ใช้ได้สำหรับ แบบผมว่าดีอ่ะดีเลยถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่พวกซูเปอร์สตาร์
อืม
ถ้าไม่ได้ว่าต้องเทียบกับพวกลูก้าพวก
อืมอืม
เทยังอะไรเงี้ย
แต่วันนี้เล่นดีจริง
ก็ผมว่าส่วนใหญ่ก็มันมาเพราะว่าลีฟกับ AD นี่แหละที่แบบเล่น pick and roll กันได้ค่อนข้างดี
ใช่ใช่
วันเนี้ยสำหรับเลเกอร์ในช่วงที่ไล่ตามขึ้นมาเยอะนะ
อืม
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ quarter 3เนี่ยเป็น quarter ที่เลเกอร์เนี่ย ได้ transition เยอะ
อืม
หรือแล้วก็ play ก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะไม่ค่อยมีการ run แผนไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เป็น transition เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมรับมัน adjust มา
มันโอเคขึ้นอ่ะ แล้วบวกกับ
การ
regression ที่ซันยิงแม่งไม่ลงอ่ะ
มันยิงไม่ลงพอยิงไม่ลงก็อย่างเงี้ย
ก็ transition รัว
เนี่ยคือถ้าดู10กว่าลูกเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็ transition เยอะมากก็ไม่ค่อยมี run play นะ2ลูกของเลบรอนนี่ก็ไม่ได้ run play
ๆก็มันมาเล่นกับบิลไง แบบ
ใช่แล้วก็
เอาลองดิแล้วมัน work ไงประเด็นอ่ะ <chuckles> มัน work ประมาณนึง
อันนี้ก็อิน ไม่ค่อยมี run play นะอันนี้ inbound นี่ก็เหมือนกับมันเหมือนลีฟกับ AD ก็เหมือน quarter 2ไม่ค่อยมี
ใช่ใช่
play อะไรที่มัน ที่คือผมไม่ได้ตัดเขาด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้ดึงดูดเท่าไหร่
อืม
ก็ได้เลยอ่ะอันนี้ก็คือไม่ดีอ่ะถ้าถามผมอ่ะ play เนี้ย
เฮ้ยคุณ MVP ของลีกคุณต้องเข้าใจ
แต่ถ้ามัน hot hand เนี่ยคือจะได้ทำอะไรก็ทำได้หมดแหละเวลาคน hot hand อ่ะ
คุณต้องเข้าใจว่า MVP ปีนี้คุณต้องเข้าใจหน่อยเออ
ทำอะไรก็ได้ quarter 4เนี่ยก็ Lakers ก็ผมว่ากลับมาทำได้ค่อนข้างโอเคอีกครั้งเนาะ ในแง่ของการที่
ใช่ใช่
ผมจะยกตัวอย่าง play ที่ผมชอบเลยอย่างเช่น play อะไรแบบเนี้ยก็คือการที่เลเกอร์มี action เยอะอะมันบางครั้งมันเป็นการป้องกัน help ไปในตัวเราอย่าง play เนี่ย
อืม
คือเลบรอนไม่ได้จะมันไม่ได้ทำอะไรกับตรงนี้หรอกแต่มันเหมือนกับว่ามันป้องกัน
มันมี dummy อยู่อีกฝั่งอ่ะ
help มันเป็น dummy action แล้วก็ได้ฟาวล์อะไรเงี้ย หรืออย่างอันเนี้ยที่ผมขอร้องมาประมาณ3ปี 2-3 ปีอะเรื่องการใช้พวก non shooter ให้มันเกิดประโยชน์
อืม
ไม่ใช่ว่าไปยืนชูตอะ เนี่ยก็คือการเล่น dribble hand off การเล่น hand off ต่อ อะไรเงี้ยซึ่งผมก็พูดประเด็นนี้มาหลายปีแล้วทั้ง จาเร็ด แวนเดอร์บิลต์ทั้ง
คุณอย่าใช้คำว่าหลายปีคุณต้องบอกว่าในยุคของดาวินแฮม
นั่นแหละ
ไม่ใช่แต่แฟรงค์โวเกิลก็เป็นปะ
ก็ แฟรงค์โวเกิลด้วยก็รวมทุกคนอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมชอบในการที่ Redick ทำอย่างนี้ อันนี้ก็คือมี action นะอธิบาย action ก็เป็น ram screen แล้วก็เป็น ghost screen แล้วก็เป็น dribble hand off นะ
โคตรสวยลูกเนี้ย
ก็ดูดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการโพสก็มี help การ help การเขาเรียกว่าอะไรการ help beater การ punish การ help ของอีกฝั่งมากขึ้น อย่างนี้ก็จริงๆ
อืม
concept ก็ไม่ยากก็คือแค่ pin screen เนาะ คืออย่างเงี้ย pin screen แล้วไอ้ไทอันเนี่ยก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเลือกรีฟจริงๆก็ควรจะเลือก
จริงๆมันควรหุบเข้าไปนะ
เกฟ แต่ว่าแกตาม match up แกแล้วแหละใช่ปะ ไม่ใช่ด้วยนี่หว่า อ๋อเป็น match up บุ๊กเกอร์หรอมั้งเป็น match up บุ๊กเกอร์ ไม่รู้ไง
อ๋อบุ๊กเกอร์มันอยากที่จะนี่ไงมันอยากที่จะสวิชไง
มันอาจจะ scram switch
ใช่ใช่
ก็แค่จริงๆ help beater มันก็อาจจะไม่ต้อง run อะไรเยอะแยะแค่คุณ move แค่คุณมี pin screen hammer screen อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างลูกเนี้ยก็คือแค่
นี่ มาแล้ว
AD move เข้ามาข้างในอะไรเงี้ย
เนี่ย easy มากลูกเนี้ย
เนี่ย ไอ้ใครวะ
<coughs>
รอยเนี่ยก็ต้องตามมาถูกไหมเพราะว่า AD เลือกที่จะซ้อนเลบอน มันก็ open ให้ลุย ซึ่งเทียบกับ play ที่ผมพูดถึงลุยว่าถ้าลุยมันไม่ได้ move เข้าไปในโซนที่แบบ ดึง defense ของฝั่งตรงข้ามเข้ามาเพื่อให้เกิด open three อะไรเงี้ย ในก่อนหน้า
อืม
ก็ประมาณนี้แต่ว่า quarter 4ก็ทำได้ดีขึ้น แล้วก็ผมว่ารวมๆแล้วก็มันเป็นจุดที่
เดี๋ยวกูจัดการ
Lakers กลับมาได้ ส่วนซันน่ะส่วนซันก็ผมว่าเดี๋ยวคงมีอ่ะเดี๋ยวคงมีคนบ่น ผมว่าน่าจะ อยู่ไม่นาน
<coughs> มันตัวเล็กจริงพี่
มันก็ตัวเล็ก
มันตัวเล็กจริงๆแบบ ตัวเล็กจริงๆเลยอะ quarter 4เห็นชัดมาก ทั้งเรื่อง rebound ทั้ง การเสียเกมโพสการอะไรแบบเนี้ย มันคือมันต้องเอาบิลมันต้องเอา6 ฟุต 4ไปปิด6 ฟุต 9อ่ะพี่มันหนักอยู่นะ
ใช่ๆๆผมว่าแล้วอย่างนี้ ก็ เหมือนกับว่าผมพิมพ์ไปใน Discord ผมว่า trade off ตรงนี้มันไม่พออะเกมบุกมันชดเชยเกมรับไม่ได้ ก็ยังมี scheme ให้เขาใช้ได้อยู่อะเนอร์คิดอะไรเงี้ยก็ยัง
อืม
ก็ยัง set off ได้ก็ยัง หรือว่าไอซ์อะไรเงี้ยผู้เล่นผมว่าผู้เล่นซันก็ไม่ใช่คนที่จ่าย cross สนามดีในแต่ละคน
อืม
มันก็เลย ก็เลยมันมีรูปแบบหรือมีแผนเกมรับที่ผมว่าใช้ได้อยู่ มันก็เลยอาจจะต้อง ผมว่าอาจจะต้อง trade off กับเรื่อง defense มากกว่า
ก็คือให้ เกรสันหรือรอยส์เข้ามาแทนบิลถูกไหม
ใช่ๆๆแต่สไปร์เขาเลือกเกสันนี่ ก็คงเกสัน
เอาจริงผมก็เลือกเกรสันนะ รอยส์เอาไว้เจอ5
ร้อยเป็นเซนเตอร์
<coughs> ให้รอยเป็นเซนเตอร์
ร้อยเป็นแบ็คหน้าเซนเตอร์
วันนี้คุณเกือบโดนนะ AD คุณเกือบโดนนะ โดนตบไปยังเอากลับมา dunk ได้นะเกือบนะโอ้ไม่งั้นคุณไปอยู่เป็นเพื่อน Embiid เลย
AD ผมมันไม่ใช่ซูแบกอะดิมันยากหน่อยอะดิ
<laughs> นะครับก็ประมาณนี้ไหม
แต่ว่า
โอเค
แป๊บเดียวไม่ได้หรอก
นะครับ อะไรนะ
แป๊บเดียวไม่เคยได้หรอกครึ่งชั่วโมงอีกอะ
แป๊บเดียวไม่เคยมีจริง นะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
ครับ